เด็ดไม่เด็ด หนุ่มกรรชัยถึงขั้นโผล่คอมเมนต์เพจดัง แฉนักร้องดังแอบแซบแฟนเพื่อน ว้าย สิ้นปีจะเริ่มปีใหม่แล้ว แต่ความเผือกของต่อมชาวเน็ตก็ต้องทำงานไม่หยุดค่ะ เมื่อเพจดังออกมาทิ้งบอมลูกใหญ่ นักร้องดังแอบแซบแฟนเพื่อน โดยเขียนข้อความว่า นักร้องสาวอดีตเดอะวอยซ์วงในเมาส์ฉ่ำ เขาก็จัดวันคริสต์มาสกันเพิ่งผ่านมาวันเดียวเอง จัดกันแค่คนที่สนิทกันสิบคน ก็ถ่ายก็กินปกติ หลังจากนั้นผู้หญิงคนนั้นเขาหลับ แล้วผู้ชายกับอดีตเดอะวอยซ์แอบแซบกันในห้องทั้งๆที่มีแฟนผู้หญิงเขาก็อยู่ บอกเลยว่าโคตรเลว รอเลย ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์อักษรย่อกระจาย แม้กระทั่งหนุ่มกรรชัยยังเข้ามาคอมเมนต์ว่าคุณพระอกลูกใหญ่แป้นจะแตก ต่อมาเพจดังก็ยังไม่จบนะจ๊ะ ออกมาทิ้งบอมลูกใหญ่โตมโหฬารฟาดเจ็บจี๊ดว่า รอฟังนิทานนะคะ เพราะอีนางร่านฤดีกำลังจะออกมาปฏิเสธว่าไม่ใช่ตัวเอง ท่ามกลางชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กระจายเลยทีเดียวค่ะ